안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ BLACKPINK กันนะครับในตอนนี้นั้นเนี่ย BLACKPINK กับ BORN PINK และก็ Pink Venom นะครับได้มีการปล่อยตัว concept teaser มาแล้วครบ 2 เซตนะครับจากที่เราได้เห็นกันไปว่า BLACKPINK นะครับจะมีคอนเซปต์อยู่ที่2คอนเซปต์นะครับนั่นก็คือชุดสีชมพูที่อยู่ในกระจกนะครับแล้วก็ชุดสีดำที่อยู่ในป่าหรือว่าที่อยู่ในสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่งนั่นเองในตอนนี้นะครับ BLACKPINK ก็ปล่อยมาครบแล้วสำหรับตัว teaser ทั้ง 2 เซตเลยเป็นคลิปวิดีโอความยาวประมาณ 15 วินาทีนะครับที่ทำให้เรานั้นได้เห็นอะไรมากมายเพิ่มเติมเลยทั้งชุดเต็มๆของทั้ง 4 สาวนะครับการแต่งตัวการแต่งหน้าแล้วก็คอนเซปต์เพิ่มเติมที่ทำให้เห็นนะครับว่าชุดสีชมพูนั้นพวกเธอถูกขังอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมที่เป็นกระจกหนาแต่ว่ากระจกก็มีร้าวขึ้นมานะครับเหมือนสาวๆนั้นพยายามที่จะออกมาจากกระจกแล้วก็อีกหนึ่งเซตนะครับนั่นก็คือเซตที่พวกเธออยู่ในป่าที่เป็นสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่งที่มีแต่ความมืดสนิทนะครับแล้วก็มีแต่เศษซากกระดูกหรือว่าเป็นพวกแมงมุมเนี่ยอยู่เต็มในพื้นที่นั่นเลยสาวๆทั้ง4คนนั้นก็อยู่ในลุคของชุดสีดำสุดสวยนะครับแต่ว่าดูมีความลึกลับมากๆแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอนั้นคือนางพญาแมงมุมหรือว่าพวกเธอนั้นคือนักล่าปีศาจกันแน่หลังจากที่ปล่อยตัว concept teaser ทั้ง 2 เซตนี้ออกมานะครับทุกคนเนี่ยชื่นชอบเซตไหนกันบ้างไม่ว่าจะเป็นเซตแรกชุดสีชมพูนะครับแล้วก็เซตที่ 2 ชุดแม่มดลึกลับแต่ว่าในตอนนี้นะครับทั้ง 2 เซตเนี่ยยอดวิวเรียกได้ว่าพุ่งกระฉูดขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลยของจีซูแล้วก็เจนนี่นะครับที่ลงมาใน concept teaser เซตแรกนั้นในตอนนี้ผ่านมาแล้วเป็นระยะเวลาประมาณ 1 วันแต่ว่ามียอดวิวเนี่ยสูงถึง 10 ล้านนะครับของจีซูแล้วก็ 8.6 ล้านของเจนนี่ตามมาด้วยทั้ง 2 สาวนะครับอย่างโรเซ่แล้วก็ลิซ่าที่ลงไปเมื่อวานนะครับในตอนนี้นั้นเนี่ยก็มียอดวิวอยู่ที่ 5.7 ล้านนะครับของโรเซ่แล้วก็ 8.6 ล้านเลยของลิซ่าพุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วมากๆนะครับสำหรับลิซ่าถึงแม้ว่าจะโดนสกัดขาไปบ้างเล็กน้อยก็ตามในตอนต้นนอกจากนั้นนะครับก็ตามมาด้วย concept teaser เซตที่ 2 ที่เพิ่งลงมาเมื่อคืนนี้ช่วง 4 ทุ่มแล้วก็ตอนนี้เวลา 10 โมงของทางประเทศไทยนะครับของลิซ่านั้นมียอดวิวอยู่ที่ 4.6 ล้านกันแล้วทั้งๆที่ผ่านมาเพียงแค่ 12 ชั่วโมงเท่านั้นตามมาด้วยโรเซ่นะครับยอดวิว 4 ล้านเลยปล่อยมาพร้อมๆกันกับลิซ่านะครับแล้วก็ล่าสุดนี้อย่างของจีซูแล้วก็เจนนี่นะครับของเจนนี่นั้นยอดวิวเนี่ยพุ่งขึ้นถึง 6.9 แสนแล้วนะครับในตอนที่เรากำลังอัดคลิปอยู่ของพี่จีซูเองก็ 6.4 แสนเช่นเดียวกันทั้ง2คอนเซปต์เซตนี้นะครับทุกคนเนี่ยชื่นชอบเซตไหนกันบ้างเราก็มาชวนทุกคนเมาส์มอยกันนะครับสำหรับเรานั้นเนี่ยค่อนข้างชอบเซตที่2นะครับที่เป็นคอนเซปต์ teaser เซต2สาวลึกลับที่อยู่ในชุดสีดำเพราะว่าด้วยลุคเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆเนี่ยดู เก๋แล้วก็ดูแปลกมากๆนะครับ มีความแหวกแนว มีความแฟชั่น แล้วก็ยังลึกลับน่าค้นหาที่สำคัญนั้น ดูมีความเป็นนักล่ามอนสเตอร์มากๆ แต่ว่าในเซตแรกเซตสีชมพูเองเนี่ยเราก็ชื่นชอบเช่นเดียวกัน เพราะว่าเป็นลุคที่เรานั้นไม่ค่อยได้เห็น BLACKPINK แต่งแบบนี้กันสักเท่าไหร่นะครับ และในทั้ง2ลุคนี้เนี่ยทุกคนคิดว่าจะมีลุคไหนนะครับที่ได้ 3 ผ่านและสามารถเข้ารอบต่อไปไปโผล่ใน MV ตัวเต็มกันบ้างเนี่ยก็มาคอมเมนต์คาดเดาแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับคิดว่าลุคไหนลุคแรกหรือว่าลุคที่2ลุคสีชมพูหรือว่าลุคสีดำนะครับจะได้เข้าไปอยู่ใน MV เพราะว่าแฟนๆหลายๆคนเลยนะครับที่มาคอมเมนต์เนี่ยก็มักจะพูดกันว่าคอนเซปต์ของ BLACKPINK นะครับถึงแม้ว่าจะเปิดมาให้เราเห็นในตอนนี้ แต่ก็ไม่เคยที่จะไปอยู่ใน MV ตัวเต็มเลยสักครั้ง อย่างชุดสีชมพูนะครับหลายๆคนก็บอกว่าน่าจะเป็นชุดที่ใช้ถ่าย photobook เฉยๆมากกว่า อาจจะไม่ได้ไปโผล่ใน MV ตัวเต็ม แล้วก็บอกกันว่าชุดดำนี่อาจจะเป็นคอนเซปต์ของ MV ตัวเต็มก็ได้ เพราะว่ามีความเป็น BLACKPINK สูงมากๆ แต่ว่าอะไรเนี่ยก็ไม่แน่นอนเลยนะครับสำหรับ BLACKPINK แล้วก็ YG ที่มักจะสับขาหลอกแฟนคลับอยู่เสมอ ดังนั้นเนี่ยทุกคนคิดว่าคอนเซปต์เซตไหนนะครับที่จะไปโผล่ใน MV กันบ้างเซตที่ 1 สีชมพู หรือว่าเซตที่ 2 สีดำหรือว่าจะเข้าไปโผล่ใน MV ทั้ง 2 เซตเลย หรือว่าอีกทางหนึ่งนะครับก็คือไม่เข้าไปโผล่ใน MV เลยสักเซตยังไงก็มาคอมเมนต์กันเล่นๆนะครับมาเมาส์มอยกัน แล้วก็มาพูดถึงการคัมแบ็กครั้งนี้ของ BLACKPINK นะครับเพราะว่ามีอะไรให้พูดถึงเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยจริงๆ ถ้าหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวเรานำมาทำคลิปเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ